สวัสดีครับวันนี้ก็มาต่อกัน EP ที่ 2 นะกับKUBOTA L4708 นะตัดหญ้าสวนปาล์มสูง นะอีกแล้วเช่นเคยจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับก็มาตัดหญ้ากันต่อนะ เขาจะเอา L4708 นะตัวแรงประจำช่องเรากันเลยทีเดียวเชียว นะเร็วๆนี้นะก็อาจจะมีข่าวดีนะ เกี่ยวกับช่องของเรานะครับใน ข่าวดีสำหรับโชเฟอร์หนุ่มนะ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเป็นอะไรนะเกี่ยวกับรถKUBOTAเหมือนกันนะ เป็นสิ่งที่โชเฟอร์หนุ่มอยากได้มานานนะแล้วก็นายหัวก็จัด ให้ตามคำขอนะครับ นะเดี๋ยวดูรอชมนะรอชม เร็วๆนี้เจอกันนะครับ ต้องไปให้สุดนะไปให้สุดนะ ไปให้สุดอย่าหยุดที่แทรกเตอร์นะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยเรื่องอะไรดีนะเดี๋ยวก็ต้องนึกเรื่องคุยก่อน นะเป็นการพูดคุยเพลินๆนะระหว่างดู L47 ตัดหญ้า นะ ก็สำหรับใครที่หลงมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะก็อย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ก็จะมี สาระบ้างไม่มีบ้าง นะก็ กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกัน โอเคนะคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้าเครื่องตัดหญ้าแล้วกันนะ ก็พูดไปหลากหลายคลิปแล้วนะเกี่ยวกับเจ้าตู้ตัดหญ้านะหรือว่าเครื่องตัดหญ้า นะแล้วแต่คนจะเรียก ไม่เห็นรถเลย ไม่ใช่ เดี๋ยว นะก็เดินตามไม่ค่อยทันนะ เพราะว่าหญ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรก นะแล้วก็แปลงนี้เนี่ยสามารถใช้ความเร็วได้นะ พื้นที่มันไม่ค่อยขรุขระเยอะสักเท่าไหร่นะ ก็สามารถใช้เกียร์ กระต่าย2นะ PTO ที่540นะแล้วก็เหยียบยาวๆไปเลยนะได้ถึง 2,000 รอบเลยนะ แต่ก็คงไม่ถึงนะครับนี่ มันก็อาจจะเดินตามไม่ทันนิดนึงนะเพราะว่าแปลงนี้มัน ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเนื้อที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง นะก็ขออภัยนะถ้าบางทีเนี่ยมันขาดตอนนะในการถ่ายทำเพราะว่า เราไม่สามารถวิ่งถ่ายได้นะเพราะว่ามันเหนื่อย นะ พื้นที่มันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะ นี่มันไปฝั่งนู้นแล้วนะ นะก็เครื่องตัดหญ้าเนี่ย เราใช้ของฮุย นะครับ ของฮุยนะขนาดเมตร50นะครับ เมตร50เลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ เจ้าตัว เครื่องตัดหญ้านะครับหรือว่าตู้ตัดหญ้า ของตราช้างนะหรือว่า อะไรว่า SX นะครับ ตู้ตัดหญ้า SX 145เนี่ยตัวนี้จะกว้างกว่านะครับ นะถ้าเทียบสเปคแล้วเนี่ยตัวนี้จะได้เนื้องานที่กว้างกว่า นะจากสเปคโปรชัวนะครับ นะเมตร50กับเมตร40 45เนี่ยก็แน่นอนนะเมตร50กว้างกว่าอยู่แล้วนะ ส่วนเรื่องความทนทาน นะที่ดูสเปคนะที่ดูเขารีวิวกันนะถ้า เทียบกับ ฮุยนะฮุยตัวนี้นะครับกับ SX นะ หรือว่า ตาช้างแล้วกันนะผมเรียก แต่ว่ามันรหัสมันคือ SX 145นะ ถ้าเทียบสเปคแล้วเจ้าตัวสกี นะสกีของเจ้า SX 145เนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนากว่าเจ้าตัวฮุยนะครับ หนากว่านะแล้วก็ไอตัว จับใบตัดหญ้าเนี่ย มันคนละแบบกันเลยนะมันเหมือนกับ อะไรว่าแขนคันธนูนะทรงมันคล้ายๆคันธนูนะ แต่ตัวนี้เนี่ยตัวจับ ใบตัดหญ้าเนี่ย มันเป็นแบบรุ่นเก่าเลยนะ ก็คือแบบ ประกบอะไรสักอย่างเนี่ยเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฝ่ายตัดหญ้าก็น่าจะรู้กันนะครับ ของ SX เนี่ย มันดีไซน์ค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงนะครับ มันจะโค้งๆนะถ้าใครไม่เคยเห็นเนี่ยลองไปหาดูได้นะพิมพ์ว่า เครื่องตัดหญ้า ตราช้าง SX 145นะมันก็จะมีข้อมูลที่เซลล์ KUBOTA เนี่ยเขา ถ่ายไว้มากมายนะ ก็ไปดูกันได้นะครับแต่ของเจ้าตัวฮุยเนี่ย ค่อนข้างที่จะหาดูยากนิดนึงนะแต่ว่ามีใช้กันอย่างเยอะนะแพร่หลายนะตัวนี้นะ ราคาไม่แรงนะบอกราคาได้เลยนะ ตัวนี้ผมได้มาก็ 30,000 กว่า นะ 30,000 กว่า ถ้าเทียบกับไอ้เจ้าตู้ตัดหญ้านะ เจ้าตัวตราช้างหรือว่า SX 145เนี่ย โอ้โหถูกกันกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็นี่ที่ร้านนะ อ๋อต้องบอกร้านกันก่อนเลยนะมีคนถามมาเยอะนะเกี่ยวกับเจ้าตู้ตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ ซื้อที่ อะไรแล้ววะ วิวัฒน์มอเตอร์นะวิวัฒน์มอเตอร์นะก็ไม่ได้ให้ค่าโฆษณานะ แต่ว่าเราก็จะบอกให้นะเผื่อเพื่อนๆที่มีรถไถเล็กนะสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงราคาไม่แพง นั่นก็ไปร้านวิวัฒน์มอเตอร์ได้นะ อยู่ที่สุราษฎร์นะ ใครไปไม่ถูกยังไงก็พิมพ์ใน Google นะแล้วมันจะมีเบอร์โทรขึ้นมาเลยนะ ก็สามารถไป หาซื้อ อุปกรณ์ต่อพ่วงราคาถูก นะ คุณภาพมีเบามีหรือเปล่าก็แล้วแต่เกรดนะ ราคาถูกก็ต้องทำใจนะบางอย่างเนี่ย มันก็อาจจะสู้ทางบริษัทคูโบต้าไม่ได้ นะครับ นะอย่างเช่นเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็30,000นิดๆนะเราสามารถ turn เครื่องตัดหญ้าเก่าได้นะครับเขาตีให้ 5,000 นะตัวเก่าเรา ก็ turn ได้นะก็เหลือ 20,000 กว่าๆถือว่าโคตรคุ้มค่ากันเลยทีเดียวเชียว นะแต่ถ้าคุณไปซื้อ อุปกรณ์ต่อพ่วง เพียวๆนะจากศูนย์กรณีที่คุณไม่ได้ซื้อรถใหม่นะครับ มันก็จะโคตรพ่อโคตรแม่แพงเลยนะที่ศูนย์ โชเฟอร์บอกว่ามึงจะถ่ายเหี้ยอะไรนักหนาวันนี้ นะ ก็ตัว SX เนี่ยมัน 40,000 กว่าเลยนะที่ผมเช็คราคาเนี่ย 45,000 ไปเลยนะแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะ โคตรแพงนะ แพงแล้วมันก็น่าจะดีนะผมมองว่ามันก็น่าจะดีแหละ ตามเกรดราคานะ แต่ว่าเรามันไม่เน้นแพงนะ แพงมากเกินก็ ไม่ไหวนะราคา นะเราต้องเก็บตังค์ไปทำอื่นด้วยนะครับ ก็มองว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะหุยตัวนี้นะหุย 1.50 เมตรนะเดี๋ยวผมจะ ใส่ <laughs> ชื่อไว้แล้วกันนะ มันหาดูยากนะไอ้เครื่องตัดหญ้าหุยเนี่ย ถามว่ามีคุณภาพไหมมันก็มีนะในระดับหนึ่ง นะมีแหละ ใช้ได้นะแต่ว่าสกีของผมเนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้วนะ เจองานตัดหญ้าหนักๆไปแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะเพราะว่าสกีถ้าเทียบกับ SX เนี่ยมัน ความบางความหนาของเหล็กเนี่ย เจ้าตัว SX 145เนี่ยโคตรหนานะ หนาหลายนิ้วเลยนะของหุยเนี่ยบางบางนะ ก็ตามราคานะ ไอของพวกนี้เราสามารถมาเชื่อมเพิ่มเติมได้นะครับ นะสำหรับใครที่ มีช่างอยู่แถวๆบ้านใกล้บ้านนะ ช่างส่วนตัวนะช่างรู้ใจเนี่ยก็สามารถเอาไปเชื่อมได้ นะ แต่ถ้าใครอยากแบบไม่ค่อยมีช่างนะหาช่างซ่อมรถไถยากอะไรพวกนี้นะก็ไป SX ก็ได้ นะ แต่ก็ราคาก็จะแพง โคตรแพงเลยแหละไม่ใช่แพงหน่อยนะโคตรแพงเลย นะ ซื้ออุปกรณ์ต่อพ่วงแยกจากตัวรถเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ก็ ถามว่าตีต่างพามได้ไหมมันก็ตีได้นะ แต่ต้องให้มันเปื่อยๆนิดนึงนะแล้วก็เล็กนิดนึงนะ ก็ตีได้นะผมลองตีแล้วนะทางเล็กเนี่ยตีสบายสบาย แต่ทางใหญ่ๆเนี่ยบอกตรงว่าเหนื่อยหน่อยนะต้องรับให้คมกริบกันเลยทีเดียวเชียว ถ้าไม่ใบไม่คมเนี่ยตัดไม่เข้านะตีไม่ออก นะตีไม่เละนะ ก็ ลองดูนะ ลองพิมพ์ดูวิวัฒน์มอเตอร์นะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถ นะ เกือบทุกชนิดเลยนะรู้สึกว่าเกือบทุกชนิดเลยนะมีทั้งเครื่องเจาะหลุมนะเครื่องตัดหญ้าขนาดเล็ก ไปจนถึงใหญ่ก็มีนะครับ ผานไถบุกเบิกนะผาน3ผาน7นะ ก็มีนะครับ ลองหาชมกันได้ พิมพ์เลยนะใน Google มี พี่นะมาตอบถามค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเจ้าเครื่องตัดหญ้าเนี่ย นะแล้วก็ถามกันว่า ทำยังไงให้ตัดถึงพื้นนะครับ ก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือตัดรูนะให้มันสไลด์ลงได้นะครับ เพราะตัวใหญ่เนี่ยมันมีรูให้สไลด์นะครับแต่ตัวเล็กแบบนี้มันไม่มีนะครับ ก็ต้องมาตัดมาเจาะ DIY ไว้เอง เหล็กฉาก เส้นหนึ่ง นะก็ถือว่าใช้งานได้นะสไลด์ได้เหมือนรถ ใหญ่เลยนะรถใหญ่เนี่ยมันทำให้สไลด์ได้นะ ตัวตัดหญ้านะแต่ตัวเล็กเนี่ยเขาไม่ทำให้สไลด์ได้นะ เขาให้ถอดทีละ รูนะแล้วก็ใส่ทีละรู ไม่ค่อยสะดวกนะแบบนั้น แบบนี้ ดีกว่า ไปหน้างานแล้วก็คลายน็อตนะครับตีตีตี ขันขันได้เลยนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย นะไม่ต้องจะยกน็อตใส่เข้าใส่ออกอยู่ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กัน นะ ฝุ่นมันเยอะซะเหลือเกินนะไม่ได้ใส่ ผ้าปิดจมูก นะทำให้เสียงแห้งนิดนึงนะ โอเคนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเราเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม